นอกจากนั้นขณะนี้ก็จะมีมาตรการที่เราจะดูแลเพิ่มเติมในแง่ของผู้ประกอบการที่ได้รับความเสียหาย อันนี้ก็คือเป็นการตัดสินใจในเชิงนโยบายนะครับ ซึ่งขอเรียนว่าเราได้ทำอย่างทันที และก็มั่นใจนะครับว่ามาตรการการช่วยเหลือเหล่านี้ อย่างกรณีของการเกษตรก็จะมีการเร่งสำรวจความเสียหาย เพื่อให้เงินช่วยเหลือไปถึงมือพี่น้องประชาชนได้เร็วที่สุดนะครับ เงิน 5,000 บาทนั้นเริ่มจ่ายแล้ว เงินในส่วนของภาคการเกษตรนั้น พยายามจะไม่ให้เป็นเหมือนกับปกตินะครับ ปกติเนี่ยพี่น้องประชาชนจะทราบนะครับ ใช้เวลากันเป็นครึ่งปีค่อนปีเนี่ยเราก็จะไม่ให้เป็นอย่างนั้นครับกำลังเร่งมีการสำรวจความเสียหายทันที ทีนี้สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่นะครับ ผมขอเริ่มที่ภาคอีสานก่อนนะครับ ที่ภาคอีสานนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากที่เหตุการณ์เกิดที่โคราชแล้วเนี่ยสิ่งที่ดำเนินการต่อไปก็คือว่า เราก็ได้มีการติดตามนะครับทางไหลของน้ำนะครับ ซึ่งจะลงไปสู่แม่น้ำโขง ซึ่งก็จะไปตามลำน้ำชีกับลำน้ำมูลครับ ตลอด2ฝั่งเนี่ยนะครับแนวที่เราได้ทำก็คือว่ามีการคำนวณการล่วงหน้านะครับว่าน้ำเนี่ยที่เป็นเดี๋ยวนี้เราเรียกว่าเป็นน้ำก้อนใหญ่นะครับ จะไปถึงแต่ละพื้นที่เมื่อไหร่ แล้วก็ตลอดลำน้ำเนี่ยครับก็จะมีการเตรียมการ ยกตัวอย่างนะครับ วันนี้กรณีของลำน้ำชีเนี่ยครับก็จะไปถึงที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผ่านทางมหาสารคามไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด นอกเหนือจากการไปเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็รัฐมนตรีได้ลงไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนเกือบทุกวันนะครับ หลายท่านไปเกือบทุกวันกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีมาตรการที่เตรียมการล่วงหน้า เช่น พื้นที่ไหนซึ่งอยู่บริเวณริมน้ำจำเป็นจะต้องมีการอพยพก็มีการแจ้ง อย่างเช่นที่อุบลราชธานีนะครับ พื้นที่ไหนนะครับจะมีความเสียหายกับนาข้าวนะครับ แล้วก็อยู่ในภาวะที่อาจจะเก็บเกี่ยวได้เร็วเนี่ยมีการระดมคนไปเกี่ยวข้าวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวผมเองนั้นก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับ โดยเฉพาะที่อุบลราชธานีนั้นเนี่ย มีความห่วงใยนะครับว่าลำน้ำชีลำน้ำมูลจะไปบรรจบกันนะครับ แต่ขณะนี้ผมไปตรวจสอบแล้วก็มีความมั่นใจนะครับว่าน้ำในสองส่วนนี้จะไม่ได้มาพร้อมกันนะครับ จริงๆลำน้ำมูลขณะนี้ไปถึงอุบลราชธานีแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนั้นก็มีการอพยพ พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งออกมา บางอำเภอก็คาดว่าจะต้องมีน้ำท่วมขังนะครับ อย่างเช่นอำเภอวารินชำราบอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ ภาคอีสานนะครับ ก็ขอเรียนว่ายังมีน้ำท่วมขังอยู่หลายพื้นที่นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ก็จะมีพื้นที่ซึ่ง เรายังคาดการณ์นะครับว่าจะมีน้ำเอ่อล้นตลิ่งอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งก็มีการเตือนและก็มีการบริหารจัดการล่วงหน้า ส่วนที่โคราชนั้นเนี่ยนะครับขณะนี้น้ำเริ่มลดนะครับ แล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยน้ำลดหมดแล้ว ก็เข้าสู่เรื่องของกระบวนการของการฟื้นฟูครับ นอกเหนือจากการเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของเงินแล้วนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่ากระทรวงทบวงกรมต่างๆก็เข้าไปดูแลโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปดูแลในเรื่องของปัญหาโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นทางกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพจิตนะครับแล้วขณะนี้ก็คือจะต้องไปสำรวจดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆผมขอเรียนนะครับว่าเนื่องจากว่าเกณฑ์ความช่วยเหลือที่เราให้กับพี่น้องประชาชนที่จะชดเชยช่วยเหลือในเรื่องของทรัพย์สินก็ดีในเรื่องของพื้นที่การเกษตรก็ดีเนี่ย คาดว่าจะต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านนะครับซึ่งเป็นเงินจำนวนค่อนข้างมากเพราะว่าปกติแต่ละปีเนี่ยเราจะมีเงินที่เก็บไว้สำหรับสำรองจ่ายฉุกเฉินเนี่ยเพียงประมาณ 40,000 กว่าล้านบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของภัยพิบัติเรื่องเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยครับทุกหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมเนี่ยจึงได้ใช้วิธีในการที่จะกลับไปทบทวนดูในเรื่องของแผนการใช้งบประมาณตามปกติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ งบประจำปี 2554 หรือไม่ว่าจะเป็นไทยเข้มแข็งนะครับว่าจะปรับแผนการใช้จ่ายเงินอย่างไรเพื่อมาจัดลำดับความสำคัญและให้ความสำคัญกับโครงการที่จะมาฟื้นฟู สิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับสิ่งที่กำลังจะดำเนินการถัดมานะครับก็คือเรื่องของการเข้าไปฟื้นฟูที่อยู่อาศัยครับ ที่อยู่อาศัยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ นอกเหนือจากพี่น้องประชาชนจะได้รับการชดเชยนะครับกรณีบ้านเสียหายทั้งหลัง 30,000 บาทกรณีที่จะต้องมีการซ่อมแซมบ้านนะครับก็คือได้ ไม่เกิน 20,000 บาทนะครับตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะมีมาตรการที่จะเสริมเข้าไปโดยกระทรวงพัฒนาสังคมครับ โดยเฉพาะก็คือจะร่วมมือกับภาคประชาสังคมหรือชุมชนต่างๆชุมชนไหนพร้อมที่จะเข้ามาทำงานในลักษณะของบ้านมั่นคงนะครับก็คือการดูแลปรับปรุงที่อยู่อาศัยในลักษณะของชุมชนไปทั้งชุมชนเนี่ยเราก็จะเข้าไปดำเนินการตามนั้นนะครับแต่ชุมชนไหนที่ไม่สามารถทำได้นะครับทางกระทรวงพัฒนาสังคมก็คงจะให้การช่วยเหลือเพิ่มเติมในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ ส่วนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาระยะยาวเช่นเดียวกันครับผมได้เดินทางไปที่โคราชแล้วนะครับเพื่อที่จะดูว่าการที่จะทำโครงการเพิ่มเติมในเรื่องของการกักเก็บน้ำในเรื่องของแก้มลิงในเรื่องของการมีช่องทางการระบายน้ำเพิ่มเติมรวมไปถึงการปรับปรุงปัญหาเรื่องผังเมืองและสิ่งก่อสร้างเนี่ยจะทำกันอย่างไรนะครับรูปแบบที่โคราชจะใช้ ก็จะเป็นการตั้งคณะกรรมการซึ่งมีทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนเข้ามาร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับอะไรซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถดำเนินการได้เลยนะครับไม่มีความขัดแย้งเช่นการก่อสร้างโครงการอย่างเช่นแก้มลิงในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของรัฐนะครับที่อาจจะเป็นพื้นที่ทหารที่ราชพัสดุครอบครองโดยส่วนราชการอันนี้ผมจะให้มีการดำเนินการขอและอนุมัติงบประมาณเพื่อดำเนินการทันทีนะครับส่วนโครงการไหนเนี่ยจะไปมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นๆหรือพื้นที่อื่นนะครับและยังมีความเห็นที่ไม่ตรงกันก็จะใช้กระบวนการของการร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนเนี่ยแหละครับเข้าไปทำความเข้าใจเพื่อหาข้อยุติที่ดีได้อันนี้คือภาพรวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับถัดมาก็เป็นภาคกลางนะครับต่อเนื่องมาจากภาคเหนือตอนล่างนะครับก็ขอเรียนครับว่า สภาพการของภาคกลางตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาของน้ำที่ ไหลมาแล้วก็ <coughs> จากเขื่อนหลักนะครับแล้วก็ท่วม ล้นตลิ่งครับสองทางลงมาเลยไล่มาตั้งแต่นครสวรรค์นะครับลงมาจะเป็นกรณีของ สิงห์บุรีลพบุรีโทษนะครับชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองสระบุรีมาถึงอยุธยานะครับต่อเนื่องมาถึงปทุมนนท์และก็มีสุพรรณบุรีด้วย นะครับขอเรียนว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสภาพปัญหาเนี่ย <coughs> จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ <coughs> ขออภัยครับ จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเพราะว่าจะมีน้ำท่วมขังเนี่ยเป็นเวลานานมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดอยุธยาจังหวัดลพบุรีเนี่ยครับและอ่างทองเนี่ยจะคุ้นเคยกับสภาพปัญหานี้เพราะเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่ในทำนองนี้ผมขอเรียนว่าการเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยมีการดำเนินการระดมกำลังทุกกำลังมาโดยตลอดนะครับแล้วก็จากการที่เราปรับกฎระเบียบต่างๆรวมทั้งการปรับระเบียบที่เกี่ยวข้องกับเงินบริจาคด้วยก็ระดมสิ่งที่มีความจำเป็นแล้วก็เอาหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาเสริมนะครับยกตัวอย่างเช่นเรือท้องแบนก็ดี สุขาลอยน้ำก็ดีนะครับกรมอาชีวะก็เข้ามาทำงานในเรื่องนี้เหมือนกับที่กระทรวงแรงงานก็เข้ามาระดมนะครับในเรื่องของการที่จะเข้าไปฟื้นฟูดูแลในเรื่องของทรัพย์สินนะครับร่วมกับทางอาชีวะต่อไปรวมทั้งการซ่อมยานพาหนะเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่สภาพการตรงนี้เนี่ยนะครับยังมีน้ำท่วมขังมาก สิ่งที่ผมอยากจะเรียนสำหรับพี่น้องในภาคกลางก็คือว่า ขณะนี้เนี่ยเนื่องจากน้ำเหนือเนี่ยที่ไหลลงมาเนี่ยเริ่มมีปริมาณน้ำลดลงนะครับเราได้มีการเริ่มต้นแผนของการบริหารจัดการนะครับในการที่จะปรับ ปริมาณการระบายน้ำจากเขื่อนต่างๆเพิ่มช่องทางในการที่จะระบายน้ำนะครับลงสู่ทะเลโดยเฉพาะหลังจากที่น้ำทะเลหนุนสูงผ่านพ้นไปในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับและขณะนี้กำลังระดมเครื่องสูบน้ำเข้าไปในพื้นที่ทั้งหมดครับ เพื่อที่จะเร่งในการที่จะสูบน้ำออกจากทุ่งออกจากชุมชนต่างๆเนี่ยกลับมาสู่ลำน้ำหลักนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นงานสำคัญที่เราจะได้มีการดำเนินการในช่วง 3-4 วันข้างหน้านะครับเพื่อที่จะทำให้ปริมาณน้ำที่ท่วมขังอยู่เนี่ยลดลงโดยเร็วที่สุดนะครับแนวทางของการบริหารตรงนี้ก็เหมือนกับที่ผมได้เล่าให้ฟังในส่วนของภาคอีสานนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลอดลำน้ำเราก็จะมีการเตรียมการเตือนภัยเสริมเรื่องของตลิ่งนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ระดมความช่วยเหลือเข้าไปดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องครับผมขอเรียนว่าตรงนี้เนี่ยจะหนักที่สุดครับเพราะว่าน้ำท่วมขังในภาคกลางเนี่ยเป็นเวลานานนะครับขณะนี้หลายพื้นที่เนี่ยก็คือน้ำเน่าเสียด้วยนะครับชุมชนที่เคยอยู่ริมน้ำช่วงแรกที่น้ำท่วมเนี่ยก็ยังไม่เสียนะครับแต่ขณะนี้หลายชุมชนเนี่ยมีน้ำเน่าน้ำเสียอยู่นะครับแล้วก็น้ำเนี่ยแม้กระทั่งพอน้ำเริ่มลดลงต่ำกว่าตลิ่งก็ปรากฏว่ายังท่วมขังอยู่ในชุมชนริมน้ำต่างๆเหล่านี้ซึ่งอย่างที่ผมเรียนครับเราได้มีการจัดทำแผนที่จะเร่งสูบน้ำออกนะครับโดยเร็วที่สุดนะครับในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านี้จะเห็นผลอย่างชัดเจนนะครับในหลายพื้นที่อย่างนี้เป็นต้นครับ ลงไปที่ภาคใต้นะครับ ลงไปที่ภาคใต้เนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากพายุ depression ที่เข้ามานะครับขณะนี้เนี่ย สิ่งที่เราพบก็คือว่าน้ำท่วมขังก็ยังมีอยู่ในบางพื้นที่นะครับแต่พื้นที่ซึ่งรุนแรงมากอย่างเช่นหาดใหญ่ในช่วงต้นสัปดาห์นะครับซึ่งทันทีที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยเราได้มีการ ใช้เครื่องบิน 430 เรือรบนะครับขนของ ลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทันทีผมก็ได้มีการประชุมนะครับเพื่อที่จะมีการเตรียมการและก็ได้เดินทางไปทันทีเช่นเดียวกันในการพบปะกับพี่น้องประชาชนแล้วก็วันนี้ผมก็จะเดินทางไปที่นครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีและในสัปดาห์หน้าจะพยายามที่จะหาเวลาไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งประสบกับปัญหาเช่นเดียวกัน ในส่วนของภาคใต้นะครับสิ่งที่กำลังจะต้องมีการทำเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย จะต้องมีการเพิ่มหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือครับเพราะว่า ถ้าไปใช้หลักเกณฑ์ที่เราใช้กับภาคอื่นๆนะครับก็คือบอกว่าน้ำท่วมขัง7วันก็ดีหรือน้ำท่วมฉับพลันก็ดีเนี่ยปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบความเสียหายยกตัวอย่างเช่น จังหวัดพัทลุงนะครับหรือโดยเฉพาะที่อยู่ริม อ่าวไทยเนี่ยครับ ความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นจากน้ำท่วมครับแต่เกิดขึ้นจากตัวพายุนะครับเช่นบ้านเรือนพังนะครับหลังคาหายไปแล้วก็ขณะนี้ก็คือสวนยางครับ ที่ได้รับความเสียหายหลายพื้นที่มากมายมหาศาลวันอังคารนี้ครับก็จะมีการพิจารณามาตรการในการที่จะช่วยเหลือในเรื่องของสวนยางและในเรื่องของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับจาก พายุที่เข้ามาและเกิดความเสียหายและก็ปัจจุบันเนี่ยยังไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ความช่วยเหลือที่เราได้กำหนดไปแล้วในเรื่องของน้ำท่วมนะครับก็ขอเรียนนะครับว่าพี่น้องมีความมั่นใจนะครับว่ารัฐบาลเอาใจใส่กับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นทุกรูปแบบนะครับวันก่อนแม้กระทั่งที่ศูนย์ที่ได้มีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยยังได้รับทราบปัญหากรณีบ้านที่ไฟไหม้นะครับระหว่างน้ำท่วมอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเสียหายไปทั้งหมดนี้ก็จะมีการดูแลเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเป็นธรรมมากที่สุดนะครับตัวผมเองนั้นพี่น้องประชาชนคงทราบนะครับนอกจากที่ผมเล่าให้ฟังว่าที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคใต้ได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของภาคกลางนั้น ผมก็ได้ไปทั้งลพบุรีอยุธยานนทบุรีปทุมธานีอ่างทองสิงห์บุรีนะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะกลับไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนซึ่งยังประสบอยู่กับปัญหาน้ำท่วมขังอยู่นะครับผมอยากจะขอย้ำกับพี่น้องประชาชนครับว่าการช่วยเหลือนะครับตรงนี้ยังจะต้องเดินหน้าต่ออีกเนี่ยเป็นอีกระยะเวลาหนึ่งขณะเดียวกันเนี่ยการเข้าสู่กรอบของการฟื้นฟูการเข้าสู่กรอบของการที่จะวางแผนป้องกันในระยะยาวเนี่ยรัฐบาลเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ให้การสนับสนุนรัฐบาลในการทำงานทางด้านนี้นะครับแล้วก็ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมต้องขอขอบคุณและก็ประทับใจเป็นพิเศษก็คือความอดทนนะครับและก็ความเข้าใจและน้ำใจของพี่น้องประชาชน ส่วนพี่น้องประชาชนที่ประสบกับภัยน้ำท่วมนั้นผมไปที่ไหนครับบางครั้งก็ ตกใจเพราะว่าเราเป็นฝ่ายที่ต้องไปให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนแต่พี่น้องประชาชนนั้นมาต้อนรับนะครับบางคนเรียกว่าน้ำอยู่ถึงอกนะครับก็ออกมาต้อนรับและให้กำลังใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้กำลังใจการทำงานของรัฐบาลนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นความประทับใจและขณะเดียวกันครับแน่นอนที่สุดครับน้ำใจของพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้ประสบกับภัยแล้วได้ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆเราก็ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งถึงความเข้มแข็งความอบอุ่นและน้ำใจไมตรีของคนไทย ส่วนการดำเนินการทั้งหมดนะครับ ผมก็ต้องขอเรียนครับว่า เจ้าหน้าที่และหน่วยงานทุกคนทำงานกันอย่างหนักนะครับเราได้มีการทำงานกันอย่างเต็มที่แต่สถานการณ์ซึ่งเกิดขึ้นกว้างขวาง เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนและพื้นที่จำนวนมากกว้างขวางเช่นนี้มีข้อบกพร่องแน่นอนครับไม่ปฏิเสธครับและตรงนี้ขอให้ผมได้รับผิดตรงนี้ไปนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่ทำงานกันนั้นรวมทั้งอาสาสมัครนั้นทุกพื้นที่ที่ผมไปผมเห็นความทุ่มเทความตั้งใจของเขาแต่ว่าก็มีอุปสรรคมีข้อจำกัดมีความยากลำบากเป็นปกติธรรมดาสุดท้ายครับผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนครับว่า เมื่อ <coughs> วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสเข้าเฝ้าถวายรายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งปกติผมจะเข้าถวายรายงานประมาณเดือนละ1ครั้ง แล้วก็ปกติแล้วสิ่งที่เข้าถวายรายงานกราบบังคมทูลหรือสิ่งที่พระองค์ท่านรับสั่งนั้นก็จะไม่มีการเปิดเผยนะครับตามประเพณีตามมารยาทแต่สำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ผมขออัญเชิญกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงแสดงความห่วงใยพี่น้องประชาชน ได้ทรงกำชับให้รัฐบาลได้เร่งดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึงและที่สำคัญก็คือการที่พระองค์ท่านได้รับสั่งถึงการแก้ไขปัญหาในระยะยาวให้มีการศึกษาผลกระทบอย่างรอบด้านเราจะเห็นครับว่าในอดีตนั้นโครงการตามพระราชดำริไม่ว่าจะเป็นเขื่อนป่าสักไม่ว่าจะเป็นคลองลัดโพไม่ว่าจะเป็นระบบระบายน้ำที่หาดใหญ่นะครับได้มีส่วนสำคัญในการบรรเทาผลกระทบความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากปัญหาน้ำท่วมในปัจจุบันนะครับผมคิดว่านี่คือกำลังใจสูงสุดที่พี่น้องประชาชนจะได้รับไว้เพื่อเป็น กำลังใจในการฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคซึ่งรัฐบาลจะเดินหน้าเคียงบ่าเคียงไหล่พี่น้องประชาชนแก้ไขปัญหาต่อไปอย่างดีที่สุดครับ